เบิ่งในเปียงทางเทิงเกาะเต็มอยู่
อันนี้บ่แม่ใบอ้อยติบ่
ใบอ้อยนี่ใบอ้อยกับใบกล้วย
ครับ
กับหญ้าตีนกับแจ้อันหนึ่งกินดีที่สุดมันเนี่ยสวัสดีค่ะ
คุณแม่หยังน้อครับเนี่ย
คุณแม่สมปอง
ครับพิกัดอยู่บ้านใดครับบ้านเฮานี่ชื่อบ้านหยังแม่
บ้านหนองย่ามา
เป็นตำบลใดน้อครับ
ตำบลหนองเหล็ก
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้ครับเป็นอีกคลิปหนึงครับช่อง Lamsamchannel มาถ่ายทอดวิถีชีวิตผู้สูงอายุเลี้ยงตั๊กแตนเป็นความเป็นไปเป็นมาเป็นยังไงเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับไปเอาความรู้กับคุณแม่กันเลยครับ คุณแม่สมปองครับเริ่มเลี้ยงนี่จักขีดครับเริ่มต้น
คอกนี่ขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่ง
ซื้อมา1,000
1,000
จ้า
วันนี้ให้แรงของคอกนี่ลงทุนไข่1,000แต่คอกมุ่งแลนี่
เอามุงล้านเก่า
ให้ไล่เฮ็ดจังได๋แม่ ผ้าล้านเก่า
ผ้าล้านเก่ามาหยิบ
อ๋อครับใส่วัสดุที่เหลือใส่เป็นประโยชน์
จ้า
ลงทุนแต่แห้ง
ลงทุนตาแห้ง
เย็บมือเย็บมือหรือเย็บเครื่อง
เย็บมือ
อ๋อเย็บมือเลย
เย็บมือ
โอ้ครับ
อยู่สองมือเต็มเต็ม
ครับ อันนี้คือลดต้นทุนเนาะ
ลดต้นทุน
ครับพอสามารถที่จะว่าบ่ต้องลงทุนหลายไข่1,000
ค่ะไป 1,000
มัน กัดขาดบ่ครับที่จะในค่อยปลาจังซี่
มันกัดเครื่องมุงเก่าเฮาอันนี้จังฉีกออกเลยฉีกออกปลาไหม
ครับก็ถือว่าเฮาก็เป็นการดัดแปลง
รุ่นสองอะไรรุ่นสอง
ตัวนี้จักมือแล้วแม่อยู่ในคอกนี่
ได้อันเดือนหนึ่งกับ8มื้อนี่ล่ะ
ประมาณ ครับติดปีกแล้ว
ติดปีกแล้วจังน้อยก็สิโค้มกันไข่แล้ว
จังน้อยจับคู่ไข่
จับคู่ไข่
คอกเลี้ยงอยู่ข้างนอกบ้านเฮ็ดง่ายๆเลยเนาะแม่เนาะ
บ้าน
เอาหยังมุงครับทั้งเทิงเนี่ย
เอาผ้าอันยางเฮานี่ล่ะ
ที่เหลือใส่คือกันเนาะ
เหลือใส่นี่ล่ะ
ครับเฮ็ดเป็นหลังคา
มันนั่นยามฝนก็เอาผ้าคลุมลงคลุมอ้อมหมดละคันฝนตกมื้อใด
แต่ว่าถ้าบ่ตกก็เฮา
คันบ่ตกก็เปิดออกจังซี่ล่ะ
ถือว่าตั๊กแตนเพิ่นมักแดดเนาะแม่เนาะ
มักแดด
เพิ่นบ่มักฝน
คันฝนเฮาก็คลุมไว้ย่านมันเปียก
คอกนี่เฮ็ดง่ายๆไม้ยูคาบ่แม่
ไม้ยูคาไม้ไผ่นี่ล่ะ
กันมดจังไดครับในทางล่างนี่
นั่นแล้วใส่
โอ้ใส่ขวด
ใส่ขวดแช่น้ำ
ครับตัดเครื่องแล้วก็มาซัดยัดใส่เสาเลยเนาะ
ยัดใส่เสา
มดนี่แรกๆนี่เพิ่นตัวน้อยๆนี่เพิ่นสิย้านมดอยู่แม่นบ่แม่
ย่านอยู่คอกนี่ย่านระวังที่สุด
ส่วนมากมันกินหยังแม่ที่เฮาเอามาให้กิน
ใบอ้อยนี่กินดีกว่าหมู่
ใบอ้อย
หญ้าอัน
หญ้าหวานบ่
หญ้าหวาน
ใบกล้วย
ที่แรกใบกล้วย
ครับเก็บขี้จังไดแม่เวลาเฮาเก็บจังมือเก็บเทื่อ
ขี้สองมือเที่ยหนึง
ครับ
ได้เที่ยละถุงปุ๋ยรุ่นนี้แล้ว
เอาไปเฮ็ดหยังแม่ขี้เพิ่นประโยชน์
เอาไปใส่ข้าวใส่อ้อยหมู่นั่นแหล้ว
อ๋อใส่ข้าว
ใส่ข้าวก็ได้ใส่อ้อยก็ได้
บางคนว่าหน้าเอียดหน้าเข้มก็ใส่ได้เด้เนาะ
จ้ะ
ครับข้าวงาม
เอาไปหว่านโอ้ยข้าวแหล่จังหยังอ้อย
นี่บ่ครับใบอ้อย
ใบอ้อยนี่แหละ
พี่น้องที่เลี้ยงตั๊กแตนครับ
ใบอ้อยใบกล้วย
ใบกล้วยใบอ้อยเลี้ยงง่ายๆเลยมื้อนี้ถือว่า เป็นคลิปวิดีโอดีๆคลิปหนึ่งครับ ลดต้นทุน เอาผ้าแหล่ผ้ามุ้งเก่า
ผ้ามุ้งลานเก่ามาเฮ็ดคอก
มาเฮ็ดคอก ถ้าเฮามีทุนแล้วขายได้ก็จั่งขยายเป็นมุ้งขาวเนาะแม่ แม่นบ่
จ้า คิดว่าจั่งซั้นล่ะ เขาเจ้าว่ามันจั่งบ่กัดพะนะว่า
ได้ขายจักรุ่นไหมครับ ไข่กับตัวสดนี่
ได้ขายรุ่นนี้ล่ะ ประมาณ 3 กิโล ซื้อมา 500 เงินนี่
บัดนี้ได้เงินจักบาทแล้ว ถ้าขายมานี่
คันแม่นคิดเป็นเงินก็สิโลละ 400 เนาะ ขายได้ 3 โล 3 4 12 แต่ว่าไข่ให้ลูกไปเลี้ยง เบิ่งในเปียงทางเทิง เกาะเต็มอยู่
ครับ ช่วงท้ายแล้วนี่ ผู้สูงอายุมาเลี้ยงนี่ ได้ประโยชน์บ่ครับจากตั๊กแตน เว้าให้ฟังแหน่
ได้ประโยชน์อยู่ เทิงได้กินบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะ
เทิงได้ขายนำ
ครับ เป็นรายได้เสริม
รายได้เสริม
ครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมช่อง Lamsamchannel นะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าได้ความรู้จากคุณแม่เพิ่น ผู้ใดที่เป็นผู้สูงอายุนะครับ สามารถที่ไปต่อยอด แต่ไฮไลท์ของคอกนี้ก็คือเอาผ้าแหล่เก่าจากการเฮ็ดลานข้าวเนาะ
มุงลานข้าว
มาเย็บเพื่อที่ลดต้นทุน ขอให้ท่านที่เข้ามาชมช่องสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ เจอกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ